สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้มาดูคุณตาเก็บผักนะคะ มากับน้องแซลมอน แซลมอนมาวิ่งตอนเย็น
สวัสดีครับ
คุณตาเก็บอะไรบ้าง
เก็บชะอม หรือ ภาษาบ้านเราเรียกผักละ
เก็บผักละ เอาไป
ภาษากลางเรียกชะอม
ทอดใส่ไข่
ชะอม ไข่ ชะอมชุบไข่ทอด
ไป
ว่ามีนี่
ยอดเล็กๆก็ลิดเอาได้
มองไม่เห็น ไว้ก่อน
นี่ก็ไปเอามะเขือไปเอา กระเจี๊ยบเขียวนะคะ ไม่ต้องซื้อเขากินแล้วตอนนี้ เริ่มมีผักกินแล้ว เอามะเขือลายด้วย
โอ้ย
บ้านเราเรียกอะไรนะ วันนั้นก็ทำคลิปไปทียังเงินเรียกไม่ถูก
เยอะเนี่ย มันซ่อนอยู่ใต้ใบ
เขาเรียกว่าอะไรนะเนี่ย
เขือลาย เรียกมะเขือลายไหม
ม่อนมันร้อนหรือมันเหนื่อยเนี่ย เดี๋ยวน้องม่อนจะเล่นน้ำให้ดู เสียงคนหว่านปุ๋ยนะคะ หว่านปุ๋ยกัน หว่านปุ๋ยรอบสอง ได้ผักละ ได้มะเขือ
ชะอม มองไม่ค่อยเห็นนะมันอยู่ใต้ใบ
เนี่ย
ต้องก้มจริงๆถึงจะเห็น
วันนั้นลงไปที ลงคลิปให้ทุกคนได้ดูกันว่า มะเขือตอกเก่ามันก็ดก พอได้กิน
มันเป็นไรนะครับ
ม่อนเหนื่อย
มันเป็นไรครับ
อากาศอบอ้าววันนี้ เหมือนฝนจะตกแต่ก็ไม่ตก ร้อนมาก เก็บมะเขือเก็บผักตอนเย็นนะคะ เอาไว้กินพรุ่งนี้
โอ้ย ดกเหมือนกันนะเนี่ย ตอเก่าๆดกนะเนี่ย
มะเขือดกดก เดี๋ยวม่อนอยู่ดีๆยายช่วยตาเก็บก่อน ไปผัดใส่ไข่ ลูกสาวชอบกิน ใส่ใบดังรัก นี่มะเขือเจ้าพระยา คุณสมอนหายใจเหนื่อยเลยยายเหนื่อยแทนนะเนี่ยอะไรมันดังแหบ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  แลบลิ้นคาปากเลย ยัง วันพุก ขึ้นได้ดีพอดีเลย ขึ้นพอดี ขึ้นพอดีเลยห่างพอดี เออ คลิปนี้มีภาษายวน คนเยอะ วันนี้คนเยอะนะคะโน่นคน
กระเจี๊ยบก็มี
เดี๋ยวเก็บมะเขือแล้วก็เก็บกระเจี๊ยบ
ม่อนม่อนม่อนจ้า
มันจะกัด ได้เยอะอยู่เด้อมะเขือ มะเขือกับชะอม วันนี้เป็นวันคนเยอะ
ม่อนจะไปขโมยนะครับ
ในบ้านน้อยก็มีคน ร้อนละคันเหรอจ๊ะ คุณน้องแซลมอน เดี๋ยวคุณตาเก็บกระเจี๊ยบให้ทุกคนได้ดูกันนะคะว่ามัน มีเยอะหรือยัง อ่ะ ซอง
ไหนอ่ะ
เก็บอ่อนๆอร่อย
ไหนอ่ะ
ลูกต่ำๆเพราะว่าเพิ่งออก
ลูกเล็กๆเนี่ยเหรอ
เออได้อยู่ คุณน้องแซลมอน เป็นอะไร เกลียดกิ้งเลยคุณน้องแซลมอน มีห่างๆกำลังเริ่มออก กำลังเริ่มได้ที่ กระเจี๊ยบเขียว กำลังใส่ปุ๋ยข้าวกันนะคะ ของยายเงิน พรุ่งนี้ใส่ วันนี้มัวไปดู ถั่วเขียว มาดูคุณตาเก็บผัก คุณตามอน ชมไปเรื่อยๆนะคะ ดูคุณตาเก็บผัก ทำไม ม่อนโดนอะไรลูก
คัน
น้องม่อนคัน วันนี้ไม่ได้อาบน้ำ ร้อนเดี๋ยวไปอยู่กับพัดลม วันนี้ ถึงแดดจะเย็นดวงอาทิตย์ต่ำแล้ว มันก็ร้อนนะคะ มันอบอ้าว มันร้อนอบอ้าว เล่นเอาหมาม่อนหอบ
โอ้ยร้อน
เหี่ยตกซกซก นี่นะคะเก็บยังไม่เสร็จ ม่อนอย่าทำอย่ากวน เดี๋ยวทุกคนได้ดูนะคะ ได้อย่างละนิดละหน่อย กินหลายๆอย่าง ได้กระเจี๊ยบเขียว ได้มะเขือเจ้าพระยามะเขือลาย อย่า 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 อย่ากวน อย่ากวน
ตัดอย่างเดียว มันต้องสองอัน
คันแล้วน้องม่อนคัน ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาชมคลิป บรรยากาศตอนเย็นๆนะคะ เก็บผัก ก็คลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปจ้า